โอเคท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม หาไม่เจอก็วันนี้ก็มาอยู่กับชินากิของเออโอ้ย socer striker ท่านผู้ชมทุนเจ็ดสิบบาทมาเล่นๆนี่ ถ้ามันจะแจกยังไงมันก็ต้องแจกท่านผู้ชมโอเคมา อุ๊ยได้ไปต่อโอเคอยู่นะ step ที่สาม step ที่สี่ก็เพิ่งรอด ไปตรงอุ้ยโดนว่ะ น่าจะแข่งหน้าดูเลยนะวันนี้ท่านผู้ชมสงสัยมันคงไม่อยากให้เราเล่นใครจะไปใครจะนู่นใครจะนี่ใครจะนั่นก็ให้ช่างหัวเขาท่านผู้ชม step ที่สี่ห้ามเออ มาขอสักร้อยเดี๋ยวถอนโอ้ย ว่าจะกดแค่เอาแล้วเนี่ย แต่อยากได้สักร้อยหนึ่งไง เพื่อมา comeback โอ้ไม่ได้แล้วว่ะ มันจะขี้งกซะแล้วสิท่านผู้ชมโอเคนะ มา โอเคเข้าไปได้อยู่ เรียบร้อยท่านผู้ชม มายี่สิบบาทสุดท้ายเสียงยังดังอยู่นะเบากว่านี้อีก โอเค ดอกโอ้ยดอกสุดท้ายก็ไม่ได้ท่านผู้ชม ก็คือมันไม่ยอมแจกไงโอ้โหเบ็ดตั้งแต่เด็ดแรก